เตตะวันเศร้าเผยข้อความร่ายยาวหลังสูญเสียคุณย่าไปตลอดกาล ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างเตตะวันวิหครัตน์ที่ได้สูญเสียคุณย่าวัย 91 ปีอันเป็นที่รักไปตลอดกาลโดยเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาหนุ่มเตได้โพสต์ข้อความเพียงสั้นๆลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยระบุว่าเข้าใจแล้วว่าใจสลายเป็นยังไงซึ่งท่ามกลางความสูญเสียในครั้งนี้ก็มีเหล่าแฟนๆและเพื่อนร่วมวงการเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเช่นเดียวกันในขณะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ยังได้โพสต์รูปของคุณย่าและข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุข้อความว่าย่าบอกว่าชีวิตของเราคือหนังสือเล่มหนึ่งวันนี้หนังสือชีวิตเล่มหนาของคุณย่าได้เขียนจบแล้วด้วยจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในร่างผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ได้ให้คุณค่าและความหมายกับหลายๆชีวิตมาตลอด 91 ปีหนังสือเล่มนี้จะเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่เตจะเก็บไว้ในใจตลอดกาลย่าไม่ต้องห่วงนะเตจะใช้ชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งและมีความสุขที่สุดให้สมกับที่ได้ถูกหนังสือเล่มนี้หล่อหลอมขึ้นมามันคือมรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่ย่าได้ให้ไว้รักย่านะรักที่สุดเท่าที่จะรักได้และอีกข้อความหนึ่งหน้ากระดาษที่ได้ระบุไว้ว่าจากกันครั้งนั้นพอคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้กอดย่าหรือเปล่าจู่ๆก็ร้องไห้ออกมาเลยตัดสินใจลางานยาวๆเพื่อที่จะได้ไปอยู่กับย่ามานอนกับย่าเหมือนตอนเด็กๆแต่ที่ทำได้เร็วที่สุดคือเดือนพฤศจิกายน 3-4 เดือนที่ผ่านมาเตรู้สึกแย่มาตลอดที่รับผิดชอบในงานทำให้เตไปอยู่กับย่าตลอดไม่ได้เวลาไปถึงทีไรย่าชอบถามทุกทีว่าทำไมต้องทำงานเยอะขนาดนี้แต่ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันมันดันเป็นช่วงที่เตเหนื่อยมากทั้งกายและใจคราวนี้ย่าไม่ถามเหมือนทุกทีย่ามองหน้าแล้วถามว่าทำงานมีความสุขไหมตอนนั้นไม่ได้ตอบไปวันนี้อยากบอกย่าว่าย่าไม่ต้องห่วงนะเตสบายมากเตมีงานที่ดีมีเพื่อนมีคนรอบตัวทั้งใกล้และไกลที่น่ารักเต็มไปหมดตอนนี้ด้วยความเหนื่อยและความอ่อนแออาจจะทำให้ใจหลงทางไปบ้างแต่สิ่งที่ย่าสอนและความรักจากรอบตัวจะทำให้เตผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ย่าไม่อยู่แล้วเสียใจอย่างที่สุดเหมือนความรักก้อนโตที่สุดในชีวิตมันหายไปแต่เตจะคิดเสมอว่าสิ่งที่ย่าอยากเห็นคือการที่เตได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตแบบเข้าใจโลกในแบบที่เราชอบคุยกันคำสอนมากมายที่ย่าสอนมาตลอดเยอะจนบางเรื่องก็ลืมไปบางเรื่องก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในใจโดยที่ไม่รู้ตัวที่จำได้แม่นตั้งแต่เด็กก็คือย่าสอนให้รู้จักการให้เหมือนกิ่งไม้ที่เราตัดออกไปก็มีแต่จะแตกกิ่งก้านออกมาย่าสอนเรื่องการให้เกียรติคนเพราะทุกคนมีความสำคัญตามฐานะของตนย่าสอนให้ดูแลใจโดยการหมั่นให้อภัยทำใจให้ว่างเปล่าดูแลกายโดยการกินของดีๆอย่าดื่มน้ำเย็นสูดหายใจลึกๆเดินเยอะๆเอาเท้าลงไปสัมผัสกับพื้นดินพื้นหญ้าบ้างสอนให้รู้จักคำว่าสมดุลทำอะไรทำให้พอดีพอเหมาะอย่าตัดสินอะไรง่ายๆและที่สำคัญมากๆคือให้มีศีลธรรมในใจทุกคำสอนทุกตะกอนความคิดของย่าหนังสือต้นไม้ที่ย่ารักกระเป๋าและภาชนะที่ย่าถักให้อาหารทุกมื้อที่ย่าทำให้กินเพลงเพราะๆที่ย่าฟังซ้ำๆความรักและความสุขที่เคยได้อยู่กับย่าจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในหัวใจเตตลอดไปหลับให้สบายนะครับเตจะระลึกถึงย่าเสมอ